สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มีฝนแต่เช้าเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะออกไปข้างนอกแต่ว่าเดี๋ยวค่อยออกดีกว่า หาอะไรกินก่อนนะคะ อาหารเช้า ความคิดที่อยากจะมาเรียนอะ มีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยของในเรื่องของเวลา แล้วก็เงินนะคะ <laughs> ยังมีไม่มากพอที่จะตัดสินใจมาเรียนได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ พอจะเริ่มมีเวลานะคะ เราเก็บเงินไว้บ้างแล้วแหละเพื่อจะมาเรียน จริงๆแล้วมันก็ไม่มีใครแก่เกินเรียนอะนะคะ แล้วก็ ทักษะการใช้ภาษาอังกฤษอะมันเป็นอะไรที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็มันก็ยังแบบ ไม่ถึงไม่สุดสักทีอะคือโอเค grammar เราอาจจะแบบได้ดีระดับ advance เลยแหละ แต่ว่าพอต้องถึงเวลาที่ต้องพูดอะไรเงี้ย มันก็ยังรู้สึกว่ายังพูดสื่อสารได้ไม่ค่อยดีนะคะ เวลาไปเที่ยวไปอะไรอะ หาข้อมูลมาค่อนข้างพอสมควรดู หลายๆเรื่องในหลายๆประเทศนะคะ ในเรื่องของความเป็นอยู่ แล้วก็ วัฒนธรรม แล้วทีนี้ก็เลยมาดูรีวิวของอังกฤษ พอมาดูรีวิวของอังกฤษแล้วก็แบบ น่าสนใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับอังกฤษก็ไม่เคยมาด้วย อังกฤษก็คือเป็นเจ้าของภาษาด้วยเนาะ ถ้าเรียนภาษาอังกฤษก็ต้องมาเรียนกับเจ้าของภาษา ก็เลยตัดสินใจมาเรียนที่อังกฤษก็ได้ ถึงแม้จะคนละ accent กับที่เราเคยเรียนมานะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวก็ชอบประเทศอังกฤษอยู่แล้ว แล้วก็อยากมานานแล้วด้วยนะคะ ที่นี่เขาจะคิดเป็น week นะคะ ถ้าเรียน ก็แล้วแต่ว่าถ้ามากี่ week ก็คูณไปตามนั้นอะไรเงี้ยค่ะ โดยส่วนตัวมา 14 week นะคะ แล้วก็ได้พักหอของโรงเรียนเลยนะคะ หอของโรงเรียนเขาก็คิดรู้สึกว่าจะคิดเป็น week เหมือนกัน รวมกันทั้งหมด 14 week ก็ประมาณ 200,000 กว่าค่ะ ส่วนเรื่องการเรียนนะคะ บางคนอาจจะกังวลว่า มาแล้วจะเรียนได้ไหมอะไรเงี้ย ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีการทดสอบก่อนเข้าเรียนนะคะ อย่างก่อนที่เพลงจะมาก็คือ เขาก็จะส่งแบบให้สอบออนไลน์มาให้ในอีเมลเนาะ แล้วก็สอบมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพอมาถึงที่เนี่ยก็ต้องสอบอีกรอบ แต่น่าจะเป็นสอบพูดนะคะ วันแรกของการมาเรียนเนาะ เขาก็จะจัด คลาสของเรานะคะ ตาม ระดับ ภาษาของเรานะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวจะเรียนกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ ต้องอยู่ให้ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนบังคับตัวเองให้มาแล้วนะคะ ก็ต้องมาฝึกการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในเรื่องของ ถ้าอยู่หอก็ต้องจัดการเรื่องอาหารเองนะคะ เขาก็จะมีครัวให้แต่เป็นแบบห้องแบบแชร์กันอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไว้เข้าหอเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าหอที่อยู่เป็นยังไง ส่วนใหญ่อะก็คือตั้งแต่เราตัดสินใจที่จะมาเรียนก็คือเอเจนซี่จัดการให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ในเรื่องของเอกสาร ในเรื่องของการกรอก เราแค่ส่งข้อมูลให้เขาให้เยอะที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะหาหลักฐานให้เขาได้เนาะไม่นานก็วีซ่าก็ผ่านแต่ว่าโดยส่วนตัวก็คือด้วยความที่มันใกล้เวลาที่จะเดินทางแล้วนะคะ ก็เลยขอแบบเร่งด่วนไป แต่ปกติวีซ่าอังกฤษอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท แต่ว่าขออันนี้ขอแบบเร่งด่วนไปก็ค่าธรรมเนียมประมาณ10,000 กว่าบาทนะคะ ก็จำเป็นต้อง จ่ายไปนะคะ แล้วก็ 5 วันก็คือรู้ผลเลยก็สบายใจ จริงๆอะรีวิวเมืองนี้มันมีน้อยมากเลย แต่ก็พยายามหาพยายามอ่านแล้วก็พยายาม search ดูนะคะว่าเมืองอะเป็นยังไง มีมหาลัยมีสภาพแวดล้อมอะไรเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ เดินทางยากไหมอะไรเงี้ย ก็คือหาข้อมูลมาหมดแล้ว แล้วก็ด้วยความที่แบบว่า เป็นคนที่แบบ ชอบอยู่เงียบๆ <laughs> ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ ก็เลยตัดลอนดอนไปเนาะจริงๆมาอังกฤษก็ควรจะไปเริ่มที่ลอนดอนใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ไปลอนดอนเลยก็คือแค่ลงเครื่องเฉยๆแล้วก็ นั่งรถต่อมาแคนเทอร์เบอรีเลย ค่อยไปเที่ยวนะคะ ตอน หลังจากนี้เนาะ นั่งรถไฟไปลอนดอนประมาณชั่วโมงกว่า ก็ไม่ถือว่าไกลมากนะคะ สะดวก ก็แต่ว่ายังไม่ได้ลองเลยนะ แต่ดูข้อมูลมาก็คือแบบนั้น เดี๋ยวไว้วันไหน ไปเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ก็เมืองนี้นะคะ ก็ดูข้อมูลมาแล้วมันมีร้านเอเชียนะคะสำหรับขายพวกวัตถุดิบทำอาหาร ตอนวันที่นั่งรถมาเนี่ย ก็นั่งคุยกับคนขับรถคนขับรถว่ามีที่เนี่ยมีร้านอาหารไทย 2-3 ร้านที่โอเคอยู่ เขาบอกว่าไปลองได้เลยเขาชอบมาก ก็เลยเดี๋ยวจะเดินไปสำรวจดูให้ด้วยนะคะ ว่าร้านอาหารไทยที่นี่เป็นยังไง ต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ พอเราจะมาเรียนเราก็ต้องฝึกตัวเองบังคับตัวเองให้แบบ พูดมากขึ้น จะได้มีเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็คือพอมีเพื่อนเราก็จะได้แบบ ฝึกภาษาของเรามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เจอของอร่อยอีกหนึ่งอย่างแล้วแบบอร่อยแบบมาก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  ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ soft cake หรอมันคือ soft cake อ่ะ แต่แบบแป้งเหมือนคล้ายๆสโคนแต่ว่าแบบนิ่มๆกว่านิดนึงนะคะ เนี่ย มันอร่อยอร่อยแบบอร่อยมาก
อร่อย มาก
อันละประมาณ 1.8 อะประมาณเท่าไหร่อะ ไม่ถึง80 บาทอะ ได้ประมาณ6ชิ้นนะอร่อยจริงๆอร่อยแบบสุดๆเลยอะ ถ้ากลับไทยเดี๋ยวจะซื้อไปฝากนะคะถ้าใครอยากกินมาอยู่ต่างประเทศนานแบบนี้แล้วลูกค้าทำยังไงสามารถติดต่อกับเพลงได้ตลอดเวลานะคะเพราะว่าเราสามารถคุยกันได้ทั่วโลกอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของการดูแลบริการนะคะก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ในเรื่องของการใช้เงินนะคะเอาบัตรแบบเหมือนบัตร travel อะไรเงี้ยเพลงใช้บัตรดูทริปนะคะก็คือเป็นบัตรท่องเที่ยวอ่ะ แล้วก็ จะใช้เมื่อไหร่ก็คือเติมเงินเข้าไปแล้วก็แลกเป็นเงินปอนด์เนาะ อยากจะใช้เท่าไหร่ก็เติมเท่านั้นก็ได้นะคะเพื่อความปลอดภัยก็ เรื่องการใช้จ่ายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายค่ะ ยังต้องนอนโรงแรมอีก2คืนนะคะแล้วก็ถึงจะย้ายเข้าไปอยู่หอได้ วันนี้เดี๋ยวจะไป ตอนนี้อากาศมันประมาณ10องศา แล้วก็มีแบบเหมือนฝนปรอยๆนิดหน่อยประมาณ 20-40% แต่ก็ไม่อยากเปียกฝนนะคะเดี๋ยวรอประมาณบ่าย 2ตามพยากรณ์ก็คือจะมีเริ่มมีแดด เขาเรียกว่ากินคลีน นะคะที่เรียน ที่นี่นะคะเป็นที่พัก น่าจะเป็นตรงนี้ นี่นะคะที่เรียน นี่ ตรงนี้ค่ะ ตอนแรกนึกว่าอยู่ไกลกว่านี้นะคะจริงๆอยู่ใกล้มากแค่ประมาณ ไม่ถึง100 เมตร ก็จะมี Tesco Lotus นะคะ ตรงไปก็เป็น City Center คนอยากให้เห็นบรรยากาศตรงนี้มากๆเลย มันดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้ทั้งวันก็คือมีเมฆ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งมีแดด พอมีแดดคนก็เลยออกมา เดินเล่นกันใหญ่เลย บ้านข้างหลังนี้น่ารักมากเลยค่ะ แถวนี้ไม่รู้คืออะไรนะคะ แต่ว่าตึกสวยมากเลย นี่นะคะ อย่างที่บอกเมืองนี้ก็มีแต่เด็กนักเรียนเต็มไปหมดเลย ส่วนใหญ่เป็นนักเรียน high school กับพวก นักศึกษามหาลัยนะคะ เยอะมาก บ้านน่ารักมากเลย อังกฤษจริงๆ พระอาทิตย์เพิ่งโผล่มาตอน4โมงอะค่ะ วันนี้ก็เลย ออกเย็นเลยนะคะ ก็ได้เดินแป๊บเดียวประมาณ2ชั่วโมงเนาะ ตอนนี้ที่นี่เวลา6โมงนะคะ แต่ก็รู้สึก ว่าง่วงแล้วนะคะ ยังปรับเวลาไม่ได้ เพิ่งกลับมาจากข้างนอกแล้วก็อาบน้ำ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็เตรียมจะนอนอีกแล้ว <laughs> ยังปรับเวลาไม่ได้ แต่ก็ชอบนะคะ ได้นอนเวลานี้ตั้งแต่6โมงเย็นแล้วก็ตื่นประมาณตีสี่ตีห้าทุกวัน รู้สึกว่ามีเวลาในการใช้ชีวิตเยอะมากเลย อยู่ที่นี่ วันนี้ก็ได้ไปเดิน ไปดูโรงเรียนที่เรียนนะคะ ก็ปรากฏว่า อยู่ใกล้แค่นิดเดียวเอง เดินไปประมาณไม่ถึง100เมตรนะคะ อยู่ข้างหลังโรงแรมนี่เองอ่ะ มันใกล้มากก็โอเค สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็แล้วก็ไปดูหอมาด้วย หอก็คืออยู่ติดกับโรงเรียนเลย เดี๋ยววันที่เข้าหอเดี๋ยวจะไป รีวิวให้ดูแล้วกันนะคะ แล้วก็วันนี้ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของที่โรงเรียนนะคะ เขาก็นัดแนะนัดหมายว่าให้เข้าไปที่หอ กี่โมงอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ 6โมงเย็น <laughs> นอนตั้งแต่6โมงเย็น โอเค ตื่นตี 4นะคะ พรุ่งนี้ บาย